สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น2สูตรเทียบชนหลัก10ล่างนะครับซึ่งเป็นชุดที่2นะครับที่จะลงให้ดูในงวดนี้นะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า สูตรที่เราคำนวณมาจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ2สูตรเทียบชนนะครับ ก็จะมีสูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว1สูตรนะครับก็คือสูตรนี้ ของงวดที่แล้วสูตรนี้ลงเทียบชนกับอีก1สูตรนะครับชนกันที่เลข2ตัวเดียวนะครับ แต่ผลรางวัลที่ออก ก็คือ50นะครับ2ตัวล่าง สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับที่เลข5เราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อนะครับถ้าย้อนดูสถิติของสูตรนี้นะครับเข้ามาจากงวดที่ออก94นะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวเลข5ตัวนะครับก็เยอะนะครับยังไม่ผิดนะครับสถิติงวดแรกที่ลง16มกราคม17นะครับ17มกราคมแล้วก็1กุมภาพันธ์นะครับเข้ามาแล้วก็16กุมภาพันธ์ งวดนี้จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับ ถ้าเอามาเทียบชนกับสูตรใหม่ที่จะเอามาเทียบชนนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออก38นะครับ งวดแรกนี่ชนกันที่เลข3ตัวเดียวนะครับ หลัก10ล่างนะครับเลข3เข้ามา ชนกัน5กับ6นะครับออก6 1ชนกัน9กับ2นะครับออก2 1ชนกัน1กับ5นะครับออก5 1ชนกัน9 8 2นะครับออก2 3 ชนกัน5 4 8นะครับออก51เลข5เข้ามา ชนกัน5กับ6นะครับออก50เลข5เข้ามา นี่เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับเรามาดูสูตรนะครับของงวดนี้ สูตรเก่านะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วก็คือสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลัก ร้อยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2หลักแสนก็คือเลข8หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับเลข2แล้วก็หลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ8บวก2เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก3เป็น14นะครับได้เลข4ตัวแรกลบ3นะครับ4ลบ3เหลือ1 1บวก6นะครับเป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก3เป็น13นะครับ5ตัวนะครับสูตรนี้4 1 7 0 3 1มีนาคม68นะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับ สูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับสูตรนี้เข้ามาทีหลังนะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออก38งวดแรก5บวก4เป็น9 9บวก4เป็น13 13บวก1เป็น14ได้เลข4ตัวแรกลบ1นะครับสูตรนี้เหลือ3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 4ตัวนะครับสูตรนี้4 3 5 7กับรางวัลที่ออก38นะครับ เลข3เข้ามา บวกกันแล้วได้15นะครับ5 4 6 8กับรางวัลที่ออก61หลัก10นะครับเลข6บวกกันแล้วได้19 9 8 0 2กับรางวัลที่ออก21นะครับ เลข2เข้ามา บวกกันแล้วได้12นะครับ2 1 3 5กับรางวัลที่ออก51ตัวที่เข้ามาคือเลข5บวกกันแล้วนะครับ9802กับรางวัลที่ออก23หลัก10คือเลข2 บวกกันแล้วนะครับ5 4 6 8ครับรางวัลที่ออก51เลข5เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้5บวก0บวก5เป็น10 10บวก5เป็น15ได้เลข5ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8กับรางวัลที่ออก50นะครับหลัก10ล่างนะครับเลข5อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันของงวดนี้8บวก7เป็น15 15บวก8เป็น23 23บวก1เป็น24ได้เลข4นะครับลบ1นะครับตัวแรก เหลือ3 3บวก2 5 5บวก2 7 1มีนาคม68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับเป็นตัวเลข4ตัว งวดนี้งวดแรกที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยบน มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วย เลขท้ายครั้งที่2ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับ จะมีเลข4มีเลข3เลข5ไม่มีมีเลข7ชนกันอยู่3ตัวนะครับ ชนกันที่เลข3เลข4เลข7 1มีนาคม68นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดเราคำนวณมาหรือไม่นะครับ ก็ย้ำกันอยู่เสมอนะครับการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ